ภาพที่มันออกมาไม่มีอะไรจริง ๆ ภาพผมรู้สึกว่ามันเป็นการดูแลซึ่งกันและกันมากกว่า จริงๆผมก็มีเพื่อนหลายกลุ่มมากครับผมภาพแบบมุมมองความคิดคนมันก็มีหลายแบบเนาะเราก็เลยอยากจะออกมาพูดให้มันชัดเจนว่ามันคืออะไร ผมทุกคนจะได้ไม่เข้าใจผิดหรือว่าไปตีโพยตีพายว่าเออเป็นนู่นเป็นแฟนหรือเปล่าคนคุยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็พูดตรงๆน้องน้องลีดน้องลีด ใช่น้องเขาก็มีแฟนแล้ว คุยอะคุยทุกคุยทุกฝ่ายเลยฮะคนลงเขายังงงเลยว่าเป็นผมอะไรเงี้ยเออเขาก็มาขอโทษด้วยครับผมอะไรเงี้ยคุยกับน้องแล้วครับผมเหมือนน้องก็คุยกับแฟนอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรเพราะรู้จักแฟนเขาอยู่แล้วเหมือนกันครับผมเหมือนเราแบบก็ต้องระวังในการแบบระวังตัวให้มากขึ้นด้วยแหละเออเพราะว่าภาพบางภาพมันอย่างที่บอกเนาะวิดีโอมันถ้าเห็นยาวมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเห็นสั้นมันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งอะไรเงี้ยก็ห้ามความคิดคนไม่ได้ มันก็มีคนที่ชอบเราคนที่ไม่ชอบเราเป็นเรื่องปกติ แล้วก็คุยกับค่ายคุยกับพี่อ๊อฟอยู่เหมือนกันครับผมว่าสมมุติว่าถ้ามันแบบเยอะเกินไปหรือว่ามันแบบล้ำเส้นเกินหรือว่าคุณแบบว่ามีการแบบทำเกินเบอร์เงี้ยเราก็มีการคุยครับว่าจะแจ้งความหรือก็จริงๆก็มีแจ้งเป็นบางส่วนแล้วครับ